นายคือผู้ชายที่แข็งแกร่ง นายมี character ที่สุดยอด อลิสซอนเบรเกอร์ครับยกให้หลุยส์ดิอาซครับมี character สุดแกร่งเลยในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ อลิสซอนเบรเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลครับกล่าวชื่นชม character ของหลุยส์ดิอาซที่สภาพจิตใจตอนนี้ไม่ปกติ แต่ก็ยังอุตส่าห์ลงสนามมาทำประตูช่วงทดเจ็บนะครับตีเสมอให้ลิเวอร์พูลกับลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งหลุยส์ดิอาซกลายมาเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหลังคุณพ่อของเขาครับถูกลักพาตัวที่ประเทศโคลัมเบียครับและจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาหลุยส์ดิอาซปีกชาวโคลัมเบียยืนยันว่าคล็อปเนี่ยบอกว่าขอมีชื่อในทีมแล้วก็ถูกส่งลงสนามมาช่วยเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังลำบากครับตกเป็นฝ่ายตามหลังลูตันทาวน์ก่อนที่เขาจะโหม่งประตูตีเสมอให้กับทีมนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เลยเราต้องบอกว่าสภาพจิตใจของหลุยส์ดิอาซเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับมาฟังสิ่งที่อลิสซอนเบรเกอร์ได้พูดถึงหลุยส์ดิอาซหน่อยเขาบอกว่ามันบ่งบอกอะไรมากมายเกี่ยวกับ character แล้วก็ inner แข็งแกร่งในตัวเขาผมจินตนาการไม่ออกว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเราสนับสนุนเขาและรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเขาแต่สำหรับเขาแล้วมันเป็นอีกระดับหนึ่งฟุตบอลสามารถนำความสุขมาสู่คนที่กำลังลำบากได้ฟุตบอลนำความสุขมาให้หลุยในช่วงเวลาแบบนี้เขาทำประตูให้เราได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งมันสำคัญมากๆเมื่อคุณอยู่ในสนามคุณก็ต้องโฟกัสกับงานเขาทำมันเพื่อเราอันนี้คือสิ่งที่อลิสซอนเบรเกอร์ได้พูดถึงหลุยส์ดิอาซนะครับที่เมื่อคืนเนี่ยมาบวกประตูตีเสมอให้กับทีมได้นะครับในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังลำบากและเขาก็สภาพจิตใจลำบากเหมือนกันนะครับในเรื่องของพ่อของเขาที่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมานะครับนะครับก็ชูถกเสื้อขึ้นมาก็คิดถึงพ่อเขานะครับก็อยากจะให้เหตุการณ์นี้จบลงแบบ happy ending นะก็คือปล่อยตัวออกมาครับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับไม่อยากให้เขาต้องทนทุกข์แบบนี้ต่อไปสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับโอ้ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปครับเขาก็จืดเหมือนกันนะครับก็ขอให้พ่อของเขาได้รับการปล่อยตัวออกมาให้เร็วที่สุดนะครับเอาใจช่วยนะครับทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้